โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ในเกม Dead by Daylight นะครับ ก็แน่นอนนะครับก็เป็นเกมเอ่อฆาตกรล่าเหยื่อนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าผู้รอดชีวิตสี่คนแล้วก็ฆาตกรหนึ่งคนนะครับ อ่า แน่นอนนะครับก็คือมันมีเอ่อ ฆาตกรตัวใหม่มานะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับไอไอเด็กเปรตตรงเนี้ยนะครับ ก็คือมันเป็นตัวละครเอ่อ CHUCKY นะครับ เออแต่ว่า Dead by เขาใช้ว่า Good Guy นะครับไอเด็กเด็กดีนะครับ แต่ว่ามันเด็กเหี้ย ก็แน่นอนครับวันนี้ผมก็อยากลองมากลับมาเล่นนะครับ แล้วก็สอย ดี แอล ซี มันมาเลยนะครับ ก็ไปดูซิว่ามันจะมันหรือเปล่านะครับ ผมก็ไปลองเล่นมานิดนึงแล้วก็ ใช้ได้นะครับ ก็ไปดูซิว่า หลังจากไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนเนี่ย มันจะโหดอยู่หรือเปล่านะฝีมือผมเนี่ย โอเคก็ไปรับชมกันเลย ไป บ้านทอมสัน มันเล่นไงวะเนี่ย ไม่เป็นแล้วอ่ะ หนึ่งแจ๊ะหนึ่งแจ๊ะหนึ่งแจ๊ะ อือหือเกือบเกือบนะ อ้าวเสียงหัวใจพี่ลดลงนะ นี่อ่ะหนึ่งแจ๊ะหนึ่งแจ๊ะ ตัว เค เอส มาดิพี่ไลล่ารัวๆ
Playtime's over.
มี Shadow Ball เอ้ยเออว่ะ มี Shadow Ball นี่ว่ะ ว่าทำไมมันแบบมุมมองแปลกๆมันเกี่ยวปะวะ รู้จักซ้ำคนเปล่าพี่ก็ชอบซ้ำไงเออ พี่ก็ชอบซ้ำอ่ะ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ อืมซ้ำแม่งเลย คนหนึ่งอยู่ไหนวะ อ่ามาไอคนจีน นี่อ่ะหนึ่งแจ๊ะหนึ่งแจ๊ะ มา ทำอะไรทำอะไร เฮ้ยขนาดไปเล่นนานนะเนี่ย ไหวปะเดียวน้อง เฮ้ยต้องมาซ้ำละให้มันตาย อยู่แถวๆนี้แหละ ได้ยินเสียงนะ ผมฟังพี่แบบ ผมฟังดี แต่ท่าอะไรหนูเบ้ย อุ้ย ผมแม่งจุกเก่งเฮ้ยมันจุกเป็น ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละ มันเสียหน้าเกินไปละ เสร็จกูนะน้อง อีอ่ะหนึ่งแจ๊ะหนึ่งแจ๊ะหนึ่งแจ๊ะ ทำไม้ก่อน อยู่ไหนวะลูบิว ลูบิวอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นช่างแม่ง ช่างแม่งแล้วลุงบิว
Get the fuck over here.
เฮ้ยอย่ามายุ่งครับน้อง มา พระเอกเหรอพระเอกเหรอพระเอกเหรอฮะ ลุงบิว ผมไม่ได้พังไม้ว่าตรงนี้ อือหือนี่นี่นี่ แล้วกูไล่เลยไงกูไม่สนไง โอ้โห ไล่มันดิ เกินไปละ วิ่งฉีกว่ะ เอ้า หายไปเลยมาแล้วจ้า คอเด็ด จ๋า คอเด็ดคุง นี่อะคอเด็ดคุง ไปไหนจ๊ะ พี่มาหาแล้วจ้ะ อ้าวคอเด็ดจ๋า ผิดทางพอลูก โอ้โหสองเครื่องเลยเหรอวะ
Didn't stand a
นี่ไงนี่ไงเจาะไปหนึ่งที มาเจ็บสามละ เอาลุงบิวทำอะไรของมันวะ เอาลุงบิวทำอะไรของมันวะ เอาดีเลย จับแขวนพอดี มามึงมา เอออันของ เยี่ยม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  โอเคมันช่วยกันละต้อง ยอง ไปไหนจ๊ะคนดีเอ้าไอเด็กเปรต โอ้โหมีสปิน โหโดดดึงดึงมาเลย โดดดึงดึงมันเลย อืมโดดดึงดึงมันเลย มาไอ้หนุ่ม ไป โอเค
That's
วันนี้ไม่ยังไม่มาขายปั่น ไม่มีใครวะ เหมือนมีใครขยับอะไรวะ เอ้า เอ้า เอ้าขอเด็ด ขอเด็ดคุง ขอเด็ดคุง ขอเด็ดคุงเอ้าชิบหายแล้วกูว่าว ขอเด็ดคุง ขอเด็ดคุง ขอเด็ดคุงโอ้โหเทอย่างนี้เลยเหรอ
Guess who's coming for you?
ไอวิ่งมาปะ นี่ไงนี่ไงลุงบิวลุงบิวลุงบิว เก่งเหรอเราอะฮะ เอ๊ะกันละ ลุงบิวจ้า เจียงดอยลุงบิวทำอะไรเหรอจ๊ะ พี่ชอบจังเลยนะไอ้พวกสเต็ปตึงๆเนี่ย เอ้ยชอบชอบเลย เฟสสุดท้ายคนละเออทุกคนละตอนนั้น เฟิงหมิ่นจ๋าพี่มาแล้วจ้า
Hey, pal, slow down.
Slow slow down slow down โอ้ยแม่งรู้ว่ะ คอเด็ดฮิวเพื่อน
Let's keep it.
คอเด็ดฮิวเพื่อนคอเด็ดมันฮิวเพื่อนเอ้ยไม่ฮิวเพื่อนอะไรฮิวตัวเอง อันนี้หาคอเด็ดก่อนคอเด็ดมันอยู่ไหนวะ อ๋อเห็นละ เห็นละเห็นละ
Just die already.
เด่นซะเลยนะ พอเด็ดคุง <laughs> มันจ้าซะเหลือเกิน เอ้า
Run, dipshit!
ไม่รู้อะกูเอามึงก่อนเลยคอเด็ด เอาวิ่งมาทำไมเนี่ย คอเด็ดกูไม่ปล่อยกูไม่ปล่อยหรอกคอเด็ด <laughs> ไปไหน ไปไหนโอ้โหหักโค้งโค้งหักโค้งโค้งเลยอ่ะ เรียบร้อยเกียร์สี่มีเกียวไปดิไอ้เค โอ้แถวนี้ไม่มีเสาเลย โอ้โหไม่ไม่มีเสา
Pissed off.
ผมจะเอาเสานะไว้แขวนคอเด็ดไง เอ้ยไม่ใช่แขวนเฟิงหมิน
Got something for you, pisshead.
อืมหืมดื้อด้านนั่นเราอะ มา เนี่ยจะผมจะเอาไอ้เสาเนี่ยไปแขวน เฟิงหมิน ดื้อด้านนะเราอะฮะ เฟิงหมินอยู่นู่น โอเคอยู่นี่ฮะเฟิงหมิน มา เอาไป อืมอย่ามาดูถูก CHUCKY นะเว้ยเมื่อกี้โชว์นิ้วด้วย อือหือขนาด perk สุ่มนะเนี่ย <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับเออคลิปนี้นะครับก็มาเล่น ฆาตกรที่เก่ง T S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  ล้อเล่นนะครับก็เป็นตัวละครที่เล่น ง่ายนะครับก็ไม่ง่ายหรอกแต่ว่ามันเล่นมันนะครับ แล้วก็มีความแปลกใหม่นะคือมุมมองนั่นเองนะครับอ่าก็ประมาณนี้สำหรับเออไอเด็กเปรต CHUCKY นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย